ไหนไหน เปิดคลิปให้ฟังหน่อย
ใจเย็นใจเย็น
<laughs> กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเปิดอะไรอ่ะ ฮัลโหลฮัลโหล
มอไซค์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 
เปิดมอไซค์ ตอนนี้
มอไซค์สตาร์เกเตอร์
มีอยู่ 35,000โอ้โห skin รถ ค่อยซื้อดีกว่าเนาะ ไม่ซื้อเลยซื้อเลยดีไหมไม่ซื้อดีกว่าอ่ะเปิดกี่กล่องนะ130กล่องเหรอ
ใช่
โอเค
อย่าง Shades ก็ต้อง150แหละ
อ๋อ
130
มาเราจะมาดูกันว่าเราจะได้ชุดหรือเปล่านะครับชุดนี้คือเป็นของแรที่สุดเลยนะก็ไป ได้รองเท้าแล้วว่ะสุดยอด ไง ได้ทีพอยต์ว่ะ ได้ทรงผมว่ะ ได้ชุดครบแล้วนะฮะ จบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
อ่ะไม่พอ อ่ะเปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้วกัน อ่ะไม่พอ อ่ะเอาใหม่นะขอชุดนะครับขอชุดนะ ได้รองเท้าเหมือนเดิมนะ
อ่ารองเท้า
ได้นี้นะ ได้ที่พอยต์มาแล้วนะฮะ ปึ๊บทรงผมแล้วก็ชุดนะครับอ่ะโอเค
ชุด จบคลิป
สำหรับวันนี้ก็จบคลิปนะฮะ50กล่องเท่านั้นเองนะครับสำหรับ2ชุดนะ2เพศนะครับ
จบคลิปแบบ
โอ้ออกง่ายจัง
แต่เรื่องความเท่ก็ยกให้มันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวไม่พอเรามาเปิดรถกัน
ประมาณ130กล่องเลย
130กล่อง
ใช่ใช่ถ้าเอาแบบว่าทีเดียวครบ
การันตีใช่
ที่แบบที่แบบชุดเดียวนะไม่ใช่ชุดผู้หญิงชุดผู้ชาย
ใช่ 130กล่อง ก็1,000 2,000ประมาณ 3,000 กว่าเพชร ประมาณนี้ โอเคนะโอเคนะ
อืม ถือว่าคุ้มอยู่
โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันแล้วก็มีชุดใหม่ด้วยนะครับ Pride Classic Special Pack นะครับ ก็ ดูแล้วก็เรียบๆง่ายๆแล้วก็เรามาซื้อ สกิน กดไป
ตอนนี้มันถูกด้วย
นี่ เป็นไงแต่ว่าไม่มีโลโก้ QG ใช่ โอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะว่าสำหรับรถคันนี้มันดียังไงนะครับมาฮะวันนี้ มาครับหลังจากที่เราเปิดไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวเราก็มาดูความเร็วของรถคันนี้กันนะครับ S of Star <laughs> ชื่ออะไรเนี่ยนะครับก็ยังเป็นของ S อยู่นะรถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับทุกๆ4ครั้งได้รับไนโตรนะครับ2ครั้งถัดไป Nitro Power บวก 30% และความเร็วสูงสุดของไนโตรนะครับเพิ่มขึ้น5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ไอ้นี้ก็ เราไม่รู้ว่าอัพทางไหนเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้ลองอัพดูนะครับตามที่แบบ ตามที่ อยากอัพ <laughs> นะฮะอัพขวานะครับมันเพิ่ม boost power นะความเร็วสูงสุดด้วยนะแล้วก็ nitro power ด้วยนะครับอันนี้ก็เลือกที่มันเป็น power นะฮะแล้วก็ mini boost นะครับนี่ขวาขวานะครับแล้วก็ขวา นะประมาณนี้นะครับก็เน้นที่ boost power นะครับแล้วก็ไม่เน้นความแรงเท่าไหร่นะ boost power ของmini boost นะครับความเร็วของ mini boost อะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูความเร็วกันต่อนะ มาฮะเดี๋ยวเรามาดูความเร็วของ Red S O ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ไป 216.9 นะครับสำหรับทางด้านของ Mini Boost มา 309.9 นะครับสำหรับ CWW นะ ไป 317.8 นะครับ 317.8 นะ ได้อีก2ครั้งนะครับมันก็จะมี stack อยู่ด้านบนนะ เมื่อเราใช้ไนโตรนะครับ นี่มันก็จะโอ้322โอเค แบบไม่ติด skill นะครับ317 317นะครับ นี่เมื่อเราได้รับไนโตรนะ ไป322นะครับกด skill 324.8 นะ เร็วอยู่นะ แล้วก็ ความ นานของไนโตรเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็นานอยู่พอสมควรนิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูในแมตช์กันเลยดีกว่านะครับครับนี่ เราก็มาอยู่ใน แมตช์นี้นะ Autumn Story นะครับก็จะใช้ไนโตรเก็บไนโตรก็เยอะอยู่พอสมควรนะแต่ว่ามันก็ไม่น่าจะได้ใช้ skill ของมันเท่าไหร่นะครับ FC ขอบคุณครับ โอเค มา เรามาดูกันนะฮะว่ารถคันนี้นะจะสู้กับรถคลาส A ได้หรือเปล่านะแต่ว่าผมว่าสู้ได้แน่นอนนะครับ ไปโอ้โหเริ่มมาก็ที่1แล้วนะ ไป mini boost ไป mini boost ค่อนข้างที่จะสั้นไปหน่อยนะครับ โอเค อ๋อ มาดิ มาดิครับ โอเค อุ้ย ตายละ สวยละ ไป เบียดเบียดเบียด โอ้ย สวยละ ชนชน ยับเลย ยับเลย โห ที่หนึ่ง ที่หนึ่งไม่เป็นไรเลยเมื่อกี้ ไป โอเค ตามมาทันแล้วเว้ย เอ้ย เอ้ย เอาใครอยู่ ใครจะไป มาดิ สวยละ มาดิ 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 รถเราแรงกว่าเว้ย <laughs> โอ้ เดือดว่ะ เดือด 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 อย่างชอบเลยฮะ 1.25 คิดดูดิ มาครับ เราก็มาอยู่ในด่าน Highway 1 นะครับ ด่านนี้ก็เป็นด่านสั้นอีกหนึ่งด่านเลยนะ ที่รถคันนี้ก็ ไม่ควรที่จะเอามาเล่นนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการนะครับ เอามาใช้ก็โอเคนะ ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ไป WCW โอ้ย คือมุมรถมันแคบไปนิดนึงนะ <laughs> ก็เลยกะไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ โอเค มา โอ้ย ข้อเสียของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ เราจะกดเบรกไม่ค่อยได้นะครับ ที่หนึ่งจ๋า มาแล้ว มาแล้ว ยกล้อไป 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 โอ้ย <laughs> ถ้าเวลายกล้อมันจะพุ่งไปเลยนะต้องระวังนะครับสำหรับใครเล่น รถมอเตอร์ไซค์นะครับ มาครับเรามาดูด่านนี้กันนะว่าโอ้โห ด่านนี้มันก็น่าจะเล่นยากอยู่นะ คือทางที่ลง ใช่ New Shades ป่ะไม่ใช่ฮะไม่ใช่ ปิดปากไป <laughs> มา ด่านนี้ก็เคยสอนไปแล้วนะฮะสำหรับใครที่อยากรู้วิธีเล่น นะครับ เราก็มีสอนอยู่นะในช่อง นะครับ ไป300 359โอ้ยสวยแล้วเฮ้ยผ่านว่ะผ่านได้ไงวะ เฮ้ย มาว่ะ มาว่ะโอ้โหแรงเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ไป โอ้ย โอ้โห โอเค มา เอาชน โอ้ยมันชนอ่ะ มัน มินิบูทยากไปนะครับ เอ้ยผ่านได้ไงวะ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะคนนี้ เอาเรื่องว่ะ ออกไปก่อน โอเค ยกล้อเข้าเส้นชัยปะ เอาไงล่ะครับ <laughs> ก็เกือบแพ้นะ <laughs> นะครับโอ้โหรถคันนี้ มันก็ดูยากนิดหนึ่งนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรถ S-Oath คันนี้ รถ S-Oath of Stars นะครับ <laughs> นะอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับก็รูปทรงมันเนี่ยมันก็สวยนะ มันออกแบบแนวอนาคตนะครับ สวยสวยสวยนะครับก็แล้วก็ชุดมันคือทั้งชุดผู้ชายและชุดผู้หญิงเนี่ยมันก็ใช้ได้เลยนะครับยิ่งชุดผู้หญิงนะคือบอกเลยว่าคือซื้อกันเต็มมากนะนี่ คือโอ้โหแซ่บมากบอกเลยนะครับในประมาณนี้นะครับนี่ ใช้ได้ใช้ได้นะครับ นะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะก็อย่าลืมไปซื้อกันนะครับไม่ว่าจะซื้อชุดหรือว่าซื้อรถก็ได้นะแต่แนะนำว่าซื้อเฉพาะชุดก็ได้นะครับเพราะว่าชุดมันสวยจริงๆนะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
แต่เธอแล้วไม่ต้องกลัว ฉันจะพาเธอลอย ล่องไปในอันตรายจะมีแต่เธอ